สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่านกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางงวดประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับมาดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมาแอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ที่เลขเด่น 1 และรอง 5 นะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่น 1 นะ อันนี้ก็ไปตรงกับ 2 ตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจนะคะ และ ในส่วนของเลขรอง 5 นะ อันนี้ก็ไปตรงกับ 2 ตัวบนของฮานอย VIP นะคะ ก็ถือว่าแนวทางของเลขเด่นแล้วก็เลขรองที่แอดวิเคราะห์ให้ไปก็เข้าไปทั้งหมด 2 นอยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ อย่างที่แอดย้ำเสมอทุกคลิปนะคะ ว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าผลรางวัลจะออกอะไร แอดทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังและก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูแนวทางของตัวเจาะนะ ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางในงวดที่แล้วกันอีกครั้งนะคะ แอดน่ะได้วิเคราะห์ ตัวเจาะไว้ที่เลข 50 นะคะ ซึ่งก็ไปตรงกับ 2 ตัวล่างของฮานอย VIP นะคะ และตัวเจาะอีกตัวที่แอดวิเคราะห์ให้นะคะ ก็คือเลข 92 อันนี้ไปใกล้เคียงกับ 2 ตัวล่างของฮานอย VIP เหมือนกันนะคะ เนื่องจากแต่ว่า ผลรางวัลของ ตัวเจาะ ฮานอย VIP ออก 29 นะคะ ก็ถือว่าโอเค แนวทางที่แอดให้ทั้ง 2 ตัวก็ เข้าในส่วนของฮานอย VIP ทั้งบนและก็ล่างนะคะ แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวในรอบที่ผ่านมาเสียดายค่ะ หลุดหมดทุกตัวนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ใช้แนวทางของแอดไปแล้วมีโชค แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรองตัวเจาะ หรือว่ากลุ่มเลข 3 ตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะมิได้ชักชวนให้เล่นการพนัน และก็ไม่สามารถการันตีผลได้ 100% นะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมนะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจจาก FC ที่ติดตามกันมาโดยตลอด แม้ว่าบางงวดแอดจะวิเคราะห์พลาดไปบ้าง หรือบางงวดก็ไม่เข้าเลยก็มีนะคะ แต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้แอดอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณมากๆค่ะ หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ แอดจะขอบคุณมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝนตกบ่อยขึ้นทุกวัน เราเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสมหวังทุกประการ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของฮานอยงวดประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 กันได้เลยค่ะ
แนวทางฮานอย รอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ